มหาประทีปปัญญา เล่มที่หนึ่ง ประทีปแห่งดวงดาว ตอน ว่างโดยสภาวะ แม้เวลา จะเพิ่งเลยเที่ยงวันมาได้ไม่นาน แต่อากาศก็ยังคงเยือกเย็น โดยเฉพาะในช่วงต้นของเหมันตฤดู ดวงตะวันแสงจาง แทบจะไม่มีไออุ่นให้แก่สรรพชีวิต ลมเย็นพัดกันโชกผ่านมา หอบพาเอาใบไม้แห้งร่วงกราวลงสู่พื้น เศษใบไม้เกลื่อนกลาดเต็มลานหิน และตลอดทุกขั้นบันได ทางขึ้นลงสู่อาราม เป็นงานปกติของเหล่านักบวช ทั้งภิกษุและสามเณร ที่อาศัยอยู่ภายในอารามไปฟาง พวกเขาจะคอยผลัดเปลี่ยนเวร มากวาดลานกว้าง และทางเดินทั่วทั้งบริเวณ เพื่อให้อารามที่อยู่ของตน มีความสะอาดเป็นระเบียบ ช่วยเสริมส่งบรรยากาศ แห่งความสงบสันติ และเพิ่มพูนศรัทธา แก่สาธุชนที่แวะเวียนมา ติงเซินกับหลิวซิง รับหน้าที่กวาดลานในวันนี้ หลิวซิงดูท่าจะร่าเริงกว่าปกติ ในทุกกิจกรรม ที่ต้องออกแรงกลางแจ้ง อาการง่วงเหงาหาวนอน และท่าทีที่เบื่อหน่าย คล้ายจะหายไปเหมือนปลิดทิ้ง ข้ารู้เรื่องความฝันของเจ้าหมดแล้ว หลิวซิงเปรยขึ้น เมื่อกวาดใบไม้เข้ามากอง ให้ติงเซินโกยใส่ตะกร้า ท่านคณาจารย์บอกต่อเจ้าละสิ ติงเซินเอ่ยต่อไป แล้วเจ้าคิดว่า ข้าเข้าไปในฝันของเจ้าจริงๆหรือ หลิวซิงเอ่ยถามไปบ้าง ติงเซินเทใบไม้จากที่โกยลงตะกร้า แล้วเงยหน้ามาตอบ เรื่องนั้นข้าเลิกสงสัยนานแล้ว ข้าเชื่อว่าคนที่ข้าเห็นในฝัน ต้องเป็นร่างแปลงของคณาจารย์ ไม่ใช่ตัวจริงของเจ้า เจ้าแน่ใจได้ยังไง อาจเป็น หลิวซิงกำลังจะโต้เถียง แต่ต้องหยุด เมื่อเห็นพระหนุ่มอีกคน เดินเข้ามาใกล้ ติงเซินค่อยหันไปมอง ท่านพี่คงอี ติงเซินร้องทัก แต่หลิวซิง กลับรีบหันไปกวาดใบไม้ต่อ ยิ่งกวาดยิ่งห่างออกไป คงอีพลันเปรยขึ้น ปล่อยเขาไปเถิด ข้าเพียงต้องการสนทนากับเจ้า ไม่ทราบท่านพี่มีอะไรจะสอนสั่ง ติงเซินหันมาตอบ พอดีข้าว่าง ก็เลยว่าจะออกมากวาดใบไม้ เพื่อยืดเส้นยืดสายสักหน่อย เมื่อเห็นพวกเจ้า ก็เลยคิดขึ้นมาได้ หลายวันก่อนข้าไปข้ามฟาก และได้โดยสารเรือของเฒ่าเหอ จึงได้ฟังเรื่องที่ท่านผู้เฒ่า โต้ปัญหาธรรมกับพวกเจ้า ท่านเล่าว่า น้องเราสามารถทำให้ท่านผู้เฒ่า นิ่งอึ้งอับจนปัญญาได้ เป็นความจริงหรือไม่ คงอีถามไปตามตรง ติงเซินฟังแล้วต้องฝืนยิ้มรับ เออคือเรื่องนั้น คงเป็นการหยอกล้อเล่น ของท่านผู้เฒ่ากระมัง ลำพังพวกข้าคงไม่อาจ มีความสามารถถึงเพียงนั้น ติงเซินบอกปัด จริงสิ ขากลับพวกเรา ได้พบท่านอาจารย์ ท่านผู้เฒ่าอาจหมายถึง การอธิบายธรรม ของท่านอาจารย์ก็เป็นได้ ติงเซินรีบพูดขึ้นต่อ ทั้งหวังว่า จะทำให้คงอีเลิกสงสัย แต่คงอีกกลับปลายตาไปทางหลิวซิง แล้วเรื่องของน้องหลิวซิง ร่ำลือกันว่า เขาสามารถสื่อสารกับสิ่ง ที่อยู่นอกเหนือสามัญสำนึกธรรมดา เป็นความจริงหรือ คงอีหันมามุ่งความสนใจ ไปที่หลิวซิง ติงเซินเริ่มรู้ว่าผิดท่าทันที คำถามแรกแท้จริงเป็นเพียงกลลวง เพื่อเบนความสนใจ หลิวซิงต่างหากที่เป็นเป้าหมายที่แท้ เรื่องนั้นยิ่งแล้วใหญ่ เจ้าหลิวซิงสหายข้า วันๆเอาแต่เพ้อฝัน ท่านพี่อย่าเอาไปคิดเป็นจริงเป็นจังเลย ติงเซินกล่าวปฏิเสธ คงอีฟังแล้วยังคงสงบงัน เขายังคงกวาดใบไม้อย่างปลอดโปร่ง ติงเซินก็ยังไม่อาจวางใจได้ เขาลอบปลายตาดูหลิวซิงหลายครั้ง ท่านอาจารย์ มักจะสอนสั่งพวกเรา การกวาดใบไม้ ก็เหมือนการกวาดกิเลส ออกจากจิตใจ หากกระทำอยู่เป็นประจำ อารามย่อมสะอาด จิตใจย่อมบริสุทธิ์ คงอีเริ่มบทสนทนาขึ้นต่อ ทว่าสรรพสิ่งล้วนว่างเปล่า ทั้งผู้กวาด ใบไม้ และอารามล้วนไม่มี เมื่อเป็นเช่นนี้ สิ่งที่พวกเรากำลังกระทำอยู่ จะเข้าใจว่าอย่างไร คงอีเปรยขึ้นลอยลอย ติงเซินได้ฟัง ก็อดยืนนิ่งครุ่นคิดไม่ได้ เมื่ออับจนปัญญาที่จะขบคิดต่อ จึงตัดสินใจเดินไปหาหลิวซิง เจ้าหลงกล พระเจ้าเล่ห์คนนี้เข้าแล้ว หลิวซิงพูดขึ้นเบาๆ เมื่อติงเซินเข้ามาใกล้ เขาไม่ได้หันมามอง ยังคงกวาดใบไม้ต่อไป ท่านพี่คงอีผู้นี้ ได้รับการยอมรับ จากท่านอาจารย์ และนักบวชในอารามอื่น เขาเป็นผู้ที่ทรงความรู้ทางธรรม สามารถสนทนาโต้ตอบปัญหาธรรมะ ได้อย่างลึกซึ้งแตกฉาน ไร้ผู้เทียมทาน วันนี้เขามุ่งเป้ามาที่เจ้ากับข้า เห็นที่คงไม่ยอมรามือโดยง่ายเป็นแน่ ติงเซินเริ่มหวั่นล้อม วันนั้นที่ฝั่งแม่น้ำ ก็เป็นเพราะเจ้า ที่หมายลองดีกับเท่าเหอ เรื่องราวมันจึงบานปลายมาถึงขั้นนี้ แล้ววันนี้ เจ้ายังคิดจะหาเรื่องต่ออีกหรือ ข้าไม่เอาด้วยหรอก หลิวซิงหันไปโต้ แล้วเร่งกวาดใบไม้ต่อ แม้เจ้าไม่สนใจ แต่ท่านคณาจารย์ ก็ให้คำตอบชี้แนะมิใช่หรือ คณาจารย์ทรงมหากรุณา มหาปัญญามิเคยทอดทิ้งสรรพสัตว์ หรือเจ้าจะนิ่งดูดาย ปล่อยให้ท่านพี่คงอีอหังการ หลงทางในม่านหมอก แห่งมายาต่อไป ติงเซินยังไม่ยอมท้อถอย หลิวซิงค่อยหันกลับมาตอบ นั่นมันหน้าที่เจ้าต่างหาก ถ้าจำไม่ผิด ในฝันเจ้าประกาศรับมณฑลทั้งสาม แห่งเมธายานมาบำเพ็ญแล้ว ไม่เกี่ยวกับข้า หลิวซิง ข้าขอถามเจ้า เมื่อสรรพสิ่งคือความว่าง เจ้ายังจะกวาดใบไม้เพื่อสิ่งใดกัน เสียงของคงอีดังขึ้น ดึงให้ทั้งสองหันไป ข้าไม่สนใจสรรพสิ่ง จะว่างหรือไม่ว่าง รู้แต่ว่าตอนนี้ข้าไม่ว่าง สำหรับข้า งานทุกอย่างที่กระทำล้วนเป็นไป เพื่อแลกเปลี่ยนกับอาหาร และที่ซุกหัวนอนเท่านั้น หลิวซิงเอ่ยตอบ แล้วหันไปกวาดใบไม้ต่อ ถ้าเช่นนั้น เจ้าก็ไม่ได้บวช เพื่อศึกษาธรรมอย่างจริงจัง ท่านพี่กล่าวถูกต้อง การบวชของข้าล้วนเป็นไป เพื่อไม่ให้คนที่อยู่ และคนที่มายังอารามแห่งนี้ รู้สึกไม่สะดวกใจ ที่มีขอทานจรจัด เข้ามาป้วนเปี้ยน อยู่ภายในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หลิวซิงตอบกลับไป อย่างไม่กลัวเกรง คำพูดของหลิวซิงก็ถูกต้อง การโปรดสัตว์เป็นหน้าที่ ของผู้เดินหทัยเมธายานเช่นเขา ติงเซินขบคิดแล้วก้าวเข้าไปแทรก ท่านพี่ อย่าได้คุกคามหลิวซิงอีกเลย ข้าจะโต้ตอบปัญหากับท่านเอง ติงเซินร้องขอ ด้วยสำนึกที่แท้จริงจากภายใน ติงเซิน อย่าหาว่าข้าดูถูกเจ้า ความรู้ที่เจ้ามีเมื่อเทียบกับข้า เชื่อว่าอย่างดีที่สุด ก็เพียงเสมอกันเท่านั้น แล้วเจ้ายังจะเอาปัญญาใด มาแก้ไขในสิ่งที่ข้าไม่รู้ คงอีว่ากล่าวไปตามตรง ทำเอาติงเซินหน้าชา หลิวซิงได้ฟังแล้วเริ่มทนไม่ได้ ที่สหายของตนถูกสบประมาทเช่นนี้ เจ้ารู้ข้ารู้ มหาปัญญาของเจ้า เหนือกว่าพระฝีปากกล้าผู้นี้มากนัก พวกเราอย่าไปสนใจ รีบทำงานต่อเถิด หลิวซิงกล่าวแล้วออกแรงฉุดดึงเบาๆ แต่ติงเซินยังขัดขืนไม่ยอมตาม เขาหันมามองแววตาสงบงัน ข้าซาบซึ้ง ที่เจ้าคอยสนับสนุน และให้กำลังใจข้า แต่ข้าดูออก คงอีกำลังโหยหา คำตอบที่แท้จริง เขาไม่ได้ต้องการ เพียงประลองปัญญา เพื่อเอาชนะพวกเราเท่านั้น มันเป็นหน้าที่ของข้า ข้าไม่อาจหันหลังให้กับสรรพสัตว์ ที่ร้องขอความกรุณาไปได้ ติงเซินกล่าวเสียงแผ่วเบา หลิวซิงฟังแล้วได้แต่ยอมรับ เขาปล่อยมือจากติงเซิน ก่อนจะหันไปทางคงอี คงอีจงฟัง สรรพสิ่งนั้นว่างโดยสภาวะ แต่ไม่ว่างโดยอายตนะ เจ้าเข้าใจหรือไม่ หลิวซิงประกาศไป ทำเอาคงอีถึงกับนิ่งอึ้งไป ข้าไม่เข้าใจ คงอีได้แต่ตอบไปตามตรง เขาก้าวถอยอย่างลืมตัว ขณะที่หลิวซิงเดินเข้าไปหา ติงเซินขยับตามมาอีกคน เพราะสรรพสิ่งล้วนประกอบขึ้น จากเหตุปัจจัยที่ไม่เที่ยงแท้ มีความเกิดดับเป็นปกติ เมื่อว่าโดยสภาวะแล้ว สรรพสิ่งจึงว่างเปล่า ไร้ตัวตนที่แท้จริง เปรียบประดุจเงามายา ที่ปรากฏและเลือนหาย ไม่อาจยึดจับได้คงที่ ติงเซินเริ่มต้นอธิบาย ขณะก้าวเดินเข้าไป ยืนใกล้หลิวซิง แต่แม้จะไม่คงที่ ก็ใช่จะไม่มีตัวตน เมื่อเหตุปัจจัยยังอยู่ สรรพสิ่งก็ยังปรากฏให้เห็น และสัมผัสได้ ด้วยอายตนะทั้งหมด ด้วยเหตุนี้ ทั้งผู้กวาด ใบไม้ และอารามจึงยังคงปรากฏ ตราบเท่าที่ความเสื่อม แห่งเหตุปัจจัยทั้งหลาย ยังไม่สูญสิ้น และเมื่อทุกสิ่งยังดำรงอยู่ กิจทั้งหลาย ก็ยังคงต้องดำเนินต่อไป จึงกล่าวได้ว่า โดยอายตนะแล้ว สรรพสิ่งนั้นไม่ว่าง ติงเซินสรุปลงท้าย คงอีค่อยพยักหน้ารับช้าๆ เช่นนี้เอง ที่พระหฤทัยสูตรกล่าวไว้ว่า สรรพสิ่งเหมือนมีเหมือนไม่มี จะว่าไม่มีก็ยังมีอยู่ จะว่ามีอยู่ก็ยึดจับไว้ไม่ได้ คงอีรำพึงออกมา ติงเซินก็ยิ้มรับด้วยความยินดี พอรู้ตัวอีกที ก็มองไม่เห็นหลิวซิงแล้ว ทั้งสองจึงออกเดินหา จนไปพบหลิวซิงที่ข้างบ่อน้ำ เขากำลังตักน้ำขึ้นมา ดื่มกินด้วยความกระหาย ติงเซินกับคงอีก็เข้ามาสมทบ ดีเหมือนกัน ข้าก็กระหายน้ำมาตั้งนานแล้ว กะว่ากวาดบันไดทางขึ้นลงเสร็จ จะมาหาน้ำดื่มสักหน่อย ติงเซินกล่าว เจ้ากับท่านพี่ไม่ต้องเป็นกังวล ข้ากวาดไปได้เกือบครึ่งทางแล้ว อีกไม่นานก็คงเสร็จเรียบร้อย พวกท่านพักดื่มน้ำกันก่อน ข้าจะไปลงมือต่อเอง หลิวซิงกล่าวแล้วทำท่าจะเดินไป คงอีรีบก้าวเข้ามาขวาง ช้าก่อนน้องหลิวซิง ข้ายังไม่ได้ขอบใจ ที่เจ้าช่วยชี้แนะข้อธรรมเมื่อครู่เลย คงอีกล่าวพร้อมค้อมศีรษะลง นี่ท่านจะทำอะไร ข้าเพียงพูดพล่ามไร้สาระ ยังไม่รู้ด้วยซ้ำ เจ้าติงเซินเพื่อนข้า เกิดความเข้าใจอะไร ได้มากมายขนาดนั้น เชิญท่านไปขอบใจติงเซินจึงจะถูก หลิวซิงรีบกระโดดหลบ ก่อนเอ่ยตอบ น้องหลิวซิงกล่าวถูกต้อง ข้าคงอีต้องขอขอบใจ พวกเจ้าทั้งสองจากใจจริง คงอีกล่าว ติงเซินก็ยิ้มตอบ ท่านพี่อย่าได้เกรงใจไป พวกเราล้วนเป็นพี่น้อง ร่วมสำนักอาจารย์ จึงสมควรแลกเปลี่ยน ความรู้ซึ่งกันและกัน วันหน้าข้ายังต้องให้ท่านพี่ ช่วยชี้แนะอีกมาก ติงเซินถ่อมตน ด้วยความนอบน้อม เอาอย่างนี้ พวกเราไปช่วยกันกวาดใบไม้ ที่บันไดทางขึ้นลงให้เสร็จ กวาดไปค่อยสนทนากันไป จะได้ไม่เสียงาน คงอีเสนอแนะ หลิวซิงฟังแล้วรู้ทันที เรื่องราวคงยัง ไม่ยอมจบลงง่ายๆเป็นแน่ ก็ดีเหมือนกัน เชิญท่านพี่ ติงเซินจำต้องแย้มยิ้มเห็นด้วย เขากล่าวเชื้อเชิญ เป็นการให้เกียรติ คงอีก็ค้อมศีรษะรับ แล้วเดินนำไป ต่อแต่นี้ไป เรื่องยาวแน่ ข้าเตือนเจ้าแล้ว หลิวซิงกระซิบบอกขณะก้าวตาม มีติงเซินให้ท้าย ใช่ว่าเขาจะไม่รู้ เพียงแต่ไม่อาจปฏิเสธ การกวาดใบไม้ ตามขั้นบันไดดำเนินต่อไป ขณะที่ตะวันบ่ายคล้อยลงทุกขณะ คงอีดูจริงจังมาก เขานิ่งเงียบในช่วงต้น แต่สองสหายล้วนดูออก เขากำลังครุ่นคิด หาปัญหาทางธรรมที่ยากๆ ติงเซินจึงอดไม่ได้ ที่จะคอยปลายตามองว่า หลิวซิงยังอยู่ใกล้ๆหรือไม่ เมื่อสรรพสิ่ง ดุจมายาที่ปรนแปร ยึดไว้ก็เป็นทุกข์ แต่ไม่ยึดก็ยังเป็นทุกข์ ดังสังขารร่างกายนี้ ก็ยังต้องการอาหารบำรุงเลี้ยง แม้พระอาราม ก็ยังต้องการคนคอยดูแล แท้จริงแล้ว เราสมควรกระทำเช่นใด จึงจะไร้ทุกข์โดยสิ้นเชิง คงอีเอ่ยถาม วันนี้จะกวาดใบไม้เสร็จไหมเนี่ย หลิวซิงเริ่มขบคิดในใจ ว่าไง เจ้ามีความเห็นอะไรหรือไม่ ติงเซินกระซิบถาม ทั้งปลายตามองไปรอบๆ คล้ายต้องการรู้ว่า ท่านคณาจารย์ ยังอยู่ใกล้ๆหรือเปล่า นี่เขาถามเจ้า ไม่ใช่ข้า หลิวซิงกระซิบตอบ ไม่ใช่ เขาถามพวกเราทั้งสองต่างหาก ติงเซินแย้งกลับ ว่าไง พวกเจ้ามีคำตอบบ้างหรือยัง คงอีเอ่ยถามไปตามตรง แววตาเขาบอกถึง ความกระหายใคร่รู้อันแรงกล้า เจ้าเห็นหรือยัง การยึดติดสิ่งใด แนบแน่นเกินไป ก็เป็นทุกข์เช่นนี้ แม้แต่หทัยแห่งปณิธานทั้งหลาย หลิวซิงเข้ามากระซิบ ติงเซินฟังแล้วรู้สึกหน้าชา เหมือนถูกตบเข้าอย่างแรงหนึ่งฉาด ที่พวกท่านบ่นว่า เป็นทุกอย่างนั้นอย่างนี้ ข้าขอถามพวกท่าน เป็นทุกข์กันที่ใด หลิวซิงเริ่มกวาดต่อไป เขาร้องถามขึ้น ที่เป็นทุกข์นั้นมิใช่เพราะยึดหรือไม่ยึดสรรพสิ่ง แต่เป็นเพราะยึดในความรู้สึกทุกข์นั้น หากไม่สนใจความรู้สึกเสียแล้ว ความรู้สึกสุขทุกข์จะมาจากที่ใด หลิวซิงเปรยขึ้นต่อ ทั้งสองก็นิ่งฟัง เป็นเพราะพวกท่านสำคัญมั่นหมายว่า รูปที่สัมผัสได้ ด้วยอายตนะนั้น เป็นสรรพสิ่ง แท้จริงแล้วนาม คือความรู้สึกนั้น ก็เป็นหนึ่งในสรรพสิ่งเช่นกัน เมื่อรูปนามคืออายตนะ ไร้รูปนามก็คือสภาวะ สิ่งหนึ่งไม่ว่าง อีกสิ่งหนึ่งว่าง แท้จริงก็เป็นเพียงวงจร การเกิดดับเท่านั้น เมื่อไม่ว่างคือเกิด ว่างก็คือดับ จงเลิกสนใจการเกิดดับ ปล่อยวางทั้งรูปและนามให้หมดสิ้น เมื่อนั้นจะไร้ทุกข์โดยสิ้นเชิง หลิวซิงบอกกล่าวจบ ก็หันไปกวาดใบไม้ต่อ ข้าพอเข้าใจแล้ว เมื่อไม่ยึดความรู้สึกที่เป็นนาม รูปย่อมไร้ความหมาย สรุปแล้วจงปล่อยสรรพสิ่ง ให้เป็นไปตามธรรมชาติของมัน หิวก็กิน ง่วงก็นอน เหนื่อยก็พัก ดำเนินชีวิตไปตามอัตภาพ เมื่อไม่ยึดว่า ความรู้สึกเหล่านี้เป็นทุกข์ ชีวิตก็จะไร้ทุกข์โดยสิ้นเชิง ติงเซินพูดถึงความเข้าใจตน ที่แท้ทั้งหมดมิใช่ใดอื่น ล้วนเป็นเพียง ความสำคัญมั่นหมายในความรู้สึก เมื่อสรรพสิ่งแท้จริงไร้สภาวะ คิดให้ทุกข์ก็ทุกข์ คิดให้สุขก็สุข ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น ทั้งหมดล้วนอยู่ที่การติดยึด กับความคิดเพียงอย่างเดียว คงอีช่วยเสริมความอีกคน หลิวซิงฟังแล้ว ได้แต่ส่ายหน้ายิ้มยิ้ม ธรรมะแท้จริงนั้นเรียบง่าย เมื่อเข้าใจสัจจะ ระหว่างรูปนาม เมื่อนั้นสรรพสิ่ง ก็ยังคงดำเนินไปตามสภาพ แต่จิตจะถูกปลดปล่อยให้เป็นอิสระ หลุดพ้นจากอิทธิพลทั้งปวง จะไม่มีอำนาจใด ครอบงำจิตได้อีกเป็นอันขาด หลิวซิงเปรยขึ้นลอยๆ เขากวาดไปถึงขั้นสุดท้ายแล้ว ใบไม้ทั้งหมดถูกกองรวมกันไว้ หลิวซิงค่อยทอดถอนใจ ก่อนจะเปรยขึ้น เสร็จเสียที พอสิ้นเสียง ก็ปรากฏสายลมหอบใหญ่ พัดกันโชกมา หอบเอาใบไม้ทั้งกอง ฟุ้งกระจายออกรอบทิศ อะไรกันนี่ หมดกัน เพิ่งกวาดเสร็จหยกหยก หลิวซิงร้องขึ้นเสียงหลง ติงเซินก็ได้แต่ยืนนิ่งกับที่ ขณะที่คงอีกลับมีอาการยินดี ไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกเรา ช่วยกันกวาดไม่นานก็เสร็จ ข้าจะขึ้นไปเอาตะกร้า เก็บเศษใบไม้ลงมาให้ ติงเซินกล่าวปลอบ แล้วรีบวิ่งกลับขึ้นไป คงอีค่อยเดินยิ้มลงมาหา ขณะที่หลิวซิงยังหน้าบึ้งไม่พอใจ ใบไม้ปลิวกระจายไปหมดแล้ว ยังมีอะไรน่ายินดี หลิวซิงร้องถามไป ด้วยน้ำเสียงห้วนห้วน แต่คงอีไม่ได้ถือสา น้องเรา อย่าได้ขุ่นเคืองไป ปลิวได้ก็กวาดได้ที่ข้ายินดี เพราะจะได้มีโอกาส ฟังธรรมที่หาฟังได้ยาก จากน้องเราต่อ คงอีบอกกล่าว ตอนนี้ข้าไม่มีอารมณ์ จะสาธยายธรรมใดๆอีก แต่จะขอด่าเจ้าสายลมตัวแสบ ให้สะใจก่อน เจ้าลมบ้า เจ้าลมงี่เง่า หลิวซิงพลันลุกขึ้น หันไปตะโกนด่าสายลม ติงเซินเดินอุ้มตะกร้าลงมาถึง เจ้าโวยวายทำไมกัน เสียสติไปแล้วหรือ ติงเซินร้องห้าม หลิวซิงไม่ตอบ เขารีบลงมือกวาดต่อ พร้อมบ่นพึมพำไปตลอดทาง แย่จริง เดี๋ยวอาจารย์มาเห็น จะหาว่าข้าขี้เกียจอีก ท่าทางน้องหลิวซิง จะอารมณ์เสีย คงอีขยับเข้ามากระซิบถาม เขาก็เป็นอย่างนี้แหละ ปล่อยเขาไปสักพัก คนอย่างหลิวซิง อารมณ์เสียได้ไม่นานหรอก ติงเซินเอ่ยตอบ ปกติก็ไม่เห็นน้องหลิวซิง เข้าร่วมศึกษาพระสูตร หรือสนทนาปัญหาทางธรรม แต่ทำไมเขาจึงแตกฉาน ความรู้ทางธรรมชั้นสูง ได้ลึกซึ้งถึงเพียงนี้ หรือเขามีอาจารย์ดีคอยสอนสั่ง คงอีหันมาถามข้อสงสัย จะว่าอย่างนั้นก็ได้ หลิวซิงเขามีอาจารย์ดีคอยชี้แนะ ติงเซินพยายามมองหาทางออก พอดีพวกของฟาถู เดินผ่านซุ้มประตูเข้ามา คือข้าหมายถึง ท่านอาจารย์ของเราไง ศิษย์น้อมคารวะท่านอาจารย์ ติงเซินรีบบอกกล่าว ด้วยแววตายินดี เขารีบเข้าไปแสดงคารวะ คงอีก็รีบทำตาม ขณะที่หลิวซิง ได้แต่ยืนก้มหน้านิ่ง พวกเจ้ามัวทำอะไรกันอยู่ กวาดใบไม้แค่นี้ ทำไมต้องใช้เวลาเนิ่นนานป่านนี้ ตอนข้าออกไป ตะวันยังไม่พ้นยอดไม้ ก็เห็นพวกเจ้าเริ่มลงมือ แต่เหตุใดบ่ายคล้อย จวนจะเย็นย่ำแล้ว ยังไปไม่ถึงไหนเลย รีบรีบกวาดกันเข้า อย่ามัวแต่เล่นกันอยู่ ฟาถูว่ากล่าว จนเหลือบมาเห็นคงอี แล้วนี่เจ้า มายุ่งอะไรกับสองคนนี้ด้วย ฟาถูร้องถามไป เรียนท่านอาจารย์ แท้จริงเป็นความผิดของข้าเอง ที่มาชวนศิษย์น้องสนทนา จนทำให้งานล่าช้า คงอีช่วยออกหน้า ศิษย์ขอน้อมรับความผิดอีกคน แต่จะว่าไป พวกเราก็เพียงทำตาม คำสอนท่านอาจารย์ ธรรมะมีอยู่ทุกหนแห่ง การสนทนาธรรมขณะกวาดลาน จึงถือเป็นการฝึกตนอย่างหนึ่ง ทางหนึ่งกวาดลานให้สะอาด อีกทางก็กวาดความสงสัย ให้หมดสิ้นไปจากจิตใจ ติงเซินเสนอ กวาดความคิดพวกนี้ทิ้งไปด้วย ฟาถูฟังแล้วพลันกล่าวขึ้น ก่อนก้าวเดินนำขึ้นไป ปล่อยให้ติงเซินกับคงอี ยืนนิ่งอึ้งกับที่ ขณะที่หลิวซิง เริ่มลงมือกวาดใบไม้ต่อทันที